และนี่ก็คือ full moon ขนาด 9 นิ้วนะคะ เป็นขนาดที่มีน้ำหนักอยู่ที่ 1,575 กรัมนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอบขันอันนี้หนาอยู่ที่ 8 มิลนะคะ ก็เรียกว่ามีขอบขันหนากำลังดีเลยนะคะ เรียกว่าหนาเลยนะคะ ที่เราคัดมานะคะ น้ำเสียงจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามา test กันนะคะสำหรับ 1 กิโลกรัมครึ่งนี่เรียกว่านำมาวางไว้ที่ฝ่ามือแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะรับสัมผัสที่คลื่นพลังงานตกกระทบไปที่ฝ่ามือเนี่ยสบายๆเลยนะคะ ก็เหมือนยกดัมเบลเลยนะคะ มา test กันนะคะ โอ้โห เสียงนี่ไม่ผิดหวัง เสียง full moon เป็นน้ำเสียงที่มีความ กังวาน น้ำเสียงนี่แน่นมาก และที่สำคัญเมื่อเรานำมาวางไว้ที่ฝ่ามือสิ่งแรกที่เราจะสัมผัสได้นะคะ ก็คือ แรงกระเพื่อมที่ เขาเรียกว่าคลื่นพลังงานที่ส่งผ่านจากเสียงที่ดังออกมานะคะ ไปที่กายสัมผัส นะคะ ที่ฝ่ามือของเรา กายสังขารของเราที่ฝ่ามือนะคะ เราจะรับแรงกระเพื่อมได้ค่อนข้างไวเลยนะคะ ฟูลมูนเป็นศาสตร์สมาธิที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำโยคะ ในเรื่องของการทำ meditation การฝึกสมาธิ การกระตุ้นฐานลมจักระในร่างกาย ในแกนกลางสังขารต่างๆได้ดีเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีศาสตร์ในเรื่องของการเรียนรู้ได้หลากหลายวิธีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญฟูลมูนไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ก็ยังนิยมนำมา ช่วยในเรื่องของการบำบัดรักษากายในจิตนะคะ ในเรื่องของความบกพร่องต่างๆ ฟูลมูนจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลธาตุ ของร่างกายนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นที่นิยมมากหลายๆที่โดยเฉพาะ ชาวอเมริกันหรือว่า ต่างประเทศทั่วไปนะคะ เขาก็จะนำมานิยมในช่วยในเรื่องของการรักษาร่างกายนะคะ การได้ยินรักษาการเดินการหมุนเวียนของโลหิต หรือแม้กระทั่งโรคนอนไม่หลับ และที่สำคัญเลยที่ยอดนิยมเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ โรคสมาธิสั้นกับเด็กนะคะ อันนี้ก็จะมา ช่วยเขาเรียกว่ามันจะมีคอร์สบำบัดในเรื่องของการรักษาเยียวยารักษาเลยนะคะสำหรับใบนี้นะคะ ใบนี้เนี่ย เป็นใบที่ทางเราได้ไป test โน้ตมาเรียบร้อยแล้วก็ตรงกับโน้ต G ซอนนะคะ ก็คลื่นพลังงานเสียงที่ตกกระทบมาก็จะไปตรงกับโน้ตของ G ซอนใครที่ตามหาโน้ตนี้อยู่ก็ใบนี้เลยน่าสนใจมากๆนะคะ full moon ก็ต้องบอกนะคะว่าเป็นงานหล่อหลอมด้วยการตีมือนะคะ กว่าจะได้ full moon 1ใบนะคะ เขาก็จะมีการตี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 จนเป็นหมื่นรอบ เป็นหลายๆหมื่นรอบกว่าจะได้ขันที่ขึ้นรูปมาแบบนี้นะคะ และที่สำคัญงานตีมือนี่คือเอกลักษณ์ของเขาก่อนเลยก็คือเสียงเขาจะมีความกังวาน ยาวนาน เสียงก้องกังวานยาวนาน และถ้าเป็นฟูลมูนแล้วด้วยนะคะ สิ่งที่พิเศษเลยก็คือน้ำเสียงเขาจะมีความแน่นมาก นะคะ ถ้าเราเทียบขันหลายๆแบบแล้วนะคะ singing bowl หลายๆแบบ full moon นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ศาสตร์โยคะนิยมนำเข้ามาฝึกสมาธิกันเยอะมากนะคะ เพราะว่าเรียกว่าเป็น the best <laughs> อย่างหนึ่งส่วนตัวที่มองนะคะว่า ก็ถือว่าเป็นขันสมาธิที่น้ำเสียงนี่เรียกว่าทรงพลังมากๆ ถ้าจับ full moon แล้วเนี่ย ขันแบบอื่นนี่เรียกว่าเราจะแบบ ก็ยังหักล้างกันไม่ลงอยู่ full moon นี่ถือยังเป็นพระเอกที่นิยมมากที่นำมาใช้ฝึกสมาธิจริงๆเลยนะคะ และที่สำคัญ full moon เนี่ยเขามีความเชื่อในเรื่องของการหล่อหลอมขันด้วยว่าเขาบอกว่า full moon เนี่ยชื่อของเขาเลยก็คือ full moon พระจันทร์เต็มดวงนะคะ เขาจะใช้เรื่องของฤกษ์ยามในการหล่อหลอมขันนะคะ เพราะเขามีความเชื่อว่าพลังงานจากแสงจันทร์นะคะ จะเข้ามาสถิตยังโลหะธาตุนะคะ ทำให้น้ำเสียงที่ดังออกมาเนี่ยมีความกังวานและที่สำคัญมีพลังนะคะ นี่ก็เป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งของ full moon เลยนะคะ ก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่จับ full moon มาเนี่ยก็รู้สึกว่า มีเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็เสียงเนี่ยคือเขามีน้ำเสียงที่หนักแน่นจริงๆนะคะ แข็งแรงหนักแน่นนะคะ ก็สำหรับใบนี้นะคะ ท่านที่สนใจนะคะ ก็ตอนนี้ก็ โดยมากแล้วจะมีไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าลูกค้าโดยมากแล้วก็อยากได้แบบไซส์ใหญ่เพื่อที่จะเอาไว้ใช้สำหรับฝึกสมาธิ หรือว่าเอาไว้ในเรื่องของการ ทำ healing หรือว่า meditation ต่างๆนะคะ ท่านที่มองไว้ใบนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ 9 นิ้วนะคะ ก็คือ ขอบขันหนา 8 มิลนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 1,575 กรัม แล้วก็โน้ตเนี่ย เทียบโน้ตแล้วก็คือตรงกับโน้ต G หรือว่า G ซอนหรือว่าโน้ตซอนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับท่านที่ รับชมจนจบเลยนะคะ ก็ฝากเข้ามากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่